สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
คร
พ่อเรื่อง
ะพ่อเรื่อง
ับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เป็นมื้อโชคแล้ว
ใส่สีอะไรเอ่ยวันนี้
นะ
วันนี้ใส่เสื้อสีอะไร
สอยแรง
สีขาวก็ปังเหมือนเดิม
<laughs>
ใส่แต่สีขาวน่ะ
วันนี้ต้องใส่เสื้อสีแดง
บ่ทันได้อันได้นั่นนี่นี่บ่ทันได้อาบน้ำนี่
อืม เพราะว่า YouTube มากวนแตาเช้า
แม่น
ฟันอยู่มันบ่จ้าพ่อ
ฝันเมื่อคืนวันก็ฝัน
อืมเล่าเลยเด้อพ่อเด้อมื้อนี้
ขึ้นวันศีล ขึ้นวันศีลก็ฝันว่าย่ามาหากับมีคนตายเห็นแต่คนตายมาหาหลายหลาย
ศูนย์
เลขมีศูนย์อีกงวด
วันนี้นะเจ๊
เลขมีศูนย์
มันสิมีศูนย์ทุกงวดแท้
เอ้ามันก็หัวก็มีมากงวดบางหัน
อืม
มันสิมาต่องวดนี่ ศูนย์
อืม เขียนของพ่อเรื่องไว้ใส่เนาะ
คันเขา สวนงูอันศูนย์
อืมบ่ได้เขียนจักเที่ย
ศูนย์งวดนี้แล้วก็งวดหน้าบ่มาดอกซ่อมเบิ่ง
เพราะว่ามัน
ได้ขี่ซาเล้งนี่มันขึ้นนี่ก็ขี่ก็
แม่
ขับอีก
ก็ตอนนั้นก็ได้คิดซาเล้งเนาะ
แม่นแล้วค่ะ
แม่น
ห้าศูนย์หกเก้า
มือ
อืมนั่นอยู่หั่น
เอา
มือขึ้นว่านนี่อันรู้แตะขึ้นขันที่แรกกันขี่กับกับสิบล้อน่ะ
อืม
มันขึ้นก็ได้ขี่ไปไปนำหาตลับเม็ด มันขึ้นนี่
อืม ไปน้ำหาตลับเมตร
ตลับเม็ดวัดเนี่ย นี่คือ
จักจักอันนั้นหั่น
จักสามอันไหม
สามสามอัน
มันเหมือนมองนั่นนะเลขศูนย์สามเขาเขียนลงเอาแม่นบ่
มันอยู่ใส่ดิหนูหาอยู่นี่ยังว่าอยู่ใส่ตัวนี้ของพ่อเรื่อง แสดงว่าบ่มี
อันนี้บ่ได้เขียนจักเที่ย
เดี๋ยวเออนี่ไงนี่ไง
เออนั่นน่ะ
นี่ที่พ่อเรื่องหายตอนนั้นเนาะ ป้ายทะเบียนเราก็เขียนลงแล้วเพิ่มสามศูนย์บ่จ้าพ่อ
ศูนย์สามท่านสิเพิ่ม บ่เพิ่มก็เว้าให้เพิ่นฟังเอาเพิ่นก็
เนาะให้เพิ่นฟังเอาเนาะ
อืม
ตอนนั้นที่พ่อเรื่องหายไว้เนาะ
แม่น
มีหาศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เนาะจ้ะ
อ่า
แล้วก็ มีหกเก้า สามตัวพ่อเรื่องบอกว่าให้แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
แล้วก็กันหก หกอ่านกันหนึ่งศูนย์
แม่น
ถ้าวิ่งตัวเดียวพอว่าวิ่งศูนย์เม็ดเดียวเนาะ
วิ่งศูนย์ ศูนย์เม็ดเดียวบนล่าง
เลขหกเก้านี่ดังอยู่ได้งวดนี่
ดังก็
เออได้ยินข่าวว่าเลขมีที่หมอกที่มาบอก
แม่นหกเก้า
อืมวันหนึ่งเพิ่นได้ศูนย์สองบ่จ้าพ่อ
ศูนย์สองสองศูนย์
โอ้งวดนี้ได้หกเก้า
ถือถือรางวัลที่หนึ่งซ้ำ
บ่
แม่น
มันคือตรงกันกับเลขพ่อพอดีตัวนี้
แม่นก็มาตรงกับเลข
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
อ่ามาตรงกัน
อืม
ก็ซื้อไว้อย่างละสอง
เนี่ยตัวเนี้ยน่ะ
สองสองพันใบ
โอ
อืม้
ยสัมพ่อ
หกเก้าสองพันใบ
ลอต สัมพ่อลอตเตอรี่อยู่นำพี่บุญรักเข้าบ่มี
เก้าหกกับ
อืม
นี่
สองพันใบ
โอ้
งวดก่อนศูนย์สอง
สองพันใบ
พันใบ
อืม
สองศูนย์พันใบ
แล้วลอตเตอรี่ก็สี่ห้าหมื่นเหรอ
บัดนี้ไปถึงวันที่หนึ่งจำ
ก็ถึงรางวัลที่หนึ่งหมอผู้ที่เอาเลขมาให้นี่
อืม
แม่น
โอ้
ถึงศูนย์สองเนาะ
คักบ่ที่
งวดบางหัน
ต้องเจอจนได้ล่ะติหา
เจอว่าซื้อเป็นพันใบว่าถึงใบไหนเนาะ
อืมบ่ถูกจั่งใดติ
เออแสดงว่า
เดี๋ยวมื้อนี้ เรียกกองสลากคือมาให้อยู่
เลขกองสลากมาจังม่วงจ้ะพ่อ
สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนี่ล่ะ
ถูกอยู่บ่จ้าเบิ่งหนึ่งเลขกองสลาก
เขาทุกงวด
บ่
แม่นงวดสิบสองงวดศูนย์สองงวดเจ็ดแปดนู่น
ก็ลองเบิ่งว่ามันจะมาตรงกันกับเลขมีที่มาบ่เนาะ
แม่น
อืม
เรียกประมูลเขาเอิ้นเรียกประมูล
อ๋อเลขประมูล
เดี๋ยวเขามาให้ดอกมื้อนี้ล่ะ
เป็นไฟล์ของพ่อเรื่องเอง
ครับ แม่นเขามานี่ล่ะมื้อนั้นทั้งผัวทั้งเมียมาหาอยู่นี่ล่ะ
อันที่ละที่แต่เรื่องไปนำถามหาว่าผู้ใดขี่รถเข้ามาน่ะมันเซียนน้อยบ่
บ่บ่บ่คนละคน
คนละคนบ่
อืมอันนี้หัวก็มาเมื่อสองสามมื้อ
โอ
เจ้าเพิ่น้เห็นนำ
จ้ะอ๋อ
เพิ่นว่าท่านถือเลขเพิ่นเที่ยวหนังมาลงตัว
อืมเพิ่นเป็นเจ้าของหนังบ่พ่อ
เพิ่นบอกเออเจ้าของหนังพร้อม
อืม
บริการหนังใหญ่ๆอุดร
อ๋อ
ในอุดรพู้นน่ะ
อืม
โอ้ยบ่แม่นปู่เราอยู่ในเบิ่งหนังบ่พู้นจักแตนจักหยังเริ่มมาแล้วแม่นแท้เดะป้าน้อย
อืม แม่นอยู่
เนาะ
ยังทันได้บูมอยู่แต่ว่าใกล้ใกล้ๆออกพรรษาจั่งซี้ล่ะซุปีก็ได้เนาะ
แม่นพุ่นน่ะแตนเริ่มมาจั่งคันกับแก้วมาแฮ่งคักกับแก้ใหญ่อยู่ในนี่อยู่ในโพนของพ่อเรื่องนี่เอ้าคันเว้าเรื่องอันนี้ลมวือๆมาอีกแล้วปู่มา
ปีกายนี่ก็ได้ หนาวยาบๆพู้น
เนาะเริ่มสิหนาวแล้วเดะเบิ่งทรงมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็เป็นหนาวๆบ่เซียนน้อยเป็นได้อาบน้ำอุ่น
โอ้ย แล้วผ้าห่มผืนใหญ่ออกมาห่มอีกนะ
กันคือสิเปลี่ยนฤดูนี่ตั่ว
จ้ะ ข่าวๆว่าฝน
ฝนมาเมื่อวานนี่สุดท้ายแล้วเด้
สุดท้ายจ้ะแล้วก็หนาวแล้ว
เบิด
เตรียมเสื้อกันหนาวโลดเราตั้งแต่มากินปลานี่น่าจะเลี้ยงอยู่แล้วเลี้ยงปลาไว้หลายแล้วเดะ
โอ้ยหลายโพด
<laughs>
บอกบอกนายพันซื้อเวทมาไว้นะ
เอ้าวันนี้ อ่ะ
เอาปลาหยังแหน่ลง
ไม่
หลายมีทุกแนว
ซื้อเบ็ดจั่งใดเอาแหวะเอาแหมาวานโลดแหล้ว
โอ้ยน้ำมันเลยข่อยสิไปโลกได้สามสิบเมตรพู้น
อ้าว
ห้าวเอาโลดอืม
มันเฮาเอาแหมันกินได้ทีเดียวตัว
ค่ะ
มันซีดนี่ค่อยซีดเอาขึ้นมา
เอ้าเราบอกความฝันจบไปนี่คุณพ่อ
หึ
เราบอกความฝันจบไปพ่อเว้าแต่คืนแรกซื่อๆเดะ
ก็เว้ามากก็คืนแรกมันก็ให้เลขไปแล้วเด้มันขึ้นวันพระหั่นก็ยังว่าย่ากับอันซุมคนตายนำกันมีแต่คนตายย่างเรียนแถวกันมาคืนก็ผู้ชายสามหญิงหนึ่งด้านไปหาตลับเมตรแต่ไปเห็นอยู่ตลับเมตรสามอันตลับเมตรก็เป็นมนๆคือเก่าหั่นตั่ว
จ้ะ อืม มื้อคืน
กล่องมัน
เอ้าตลับเมตรก็มนเหมือนตั่ว
แม่นมันเป็นมันๆกล่องมันน่ะ
อ้า
ก็เป็นกลมหมดแล้วเนาะคันว่า
อืม
แม่น
มันม่วน
กลมๆ
สามศูนย์เท่านั้นแหล้ว
ย้านอยู่เนี่ย
ชายสามหญิงหนึ่ง
สามห้าศูนย์อันตลับเมตรนะสามเมตรห้าสิบจั่งซี้บ่
อืมแม่นเว้ยออกสามศูนย์นี่ค่ะ
สามเมตรห้าเมตรมี
บ่
แม่นอันห้าเมตรอันใหญ่
อืมห้าเมตรก็มีแม่นอยู่
อันสามเมตรห้าสิบก็มีมันมันมีสามอัน
มีสามอย่าง
แม่น
สามเมตรตรงแล้วก็สามเมตรห้าสิบเนาะ
อืม
แล้วก็ห้าเมตร
ก็เพราะว่าบ่ตีก็เพราะว่าห้าศูนย์ก็มีอยู่แล้ว
มันก็ จ้ะคันคันมักก็เอาสามศูนย์นำที่พ่อว่าเมื่อกี้น่ะเนาะ
เออสามศูนย์ถ้ามักก็ สิเขียนก็เขียนเขียนไว้เขาเจ้าซื้อบ่ซื้อก็สร้าง
มันมีแล้วลูก
สามศูนย์งามอยู่เด้อ
ศูนย์สามศูนย์สาม
เรื่องนั่นแหละ หนูก็จุด
อืม
หนูก็ได้ซื้อลูกชิ้นมาขึ้นกันได้สามศูนย์ห้าศูนย์
ถ้าเที่ยโดนๆร้อยมือเด็ดติ
เพราะว่าเนี่ยกัน
จ้า
เรียกนักหน่วย เขาโทรมาบอกกันงวดก่อนสองตัวเดียว
เขียน วันนี้ล่ะ
งวดนี้ให้สามตัวเดียวนักหน่วยแล้วว่าซั่น
สามศูนย์กันน่ะ ศูนย์สามกันบ่
อืม
ศูนย์สามศูนย์สาม
ให้สามตัวเดียว
ให้สามตัวเดียวได้งวด งวดก่อนให้สองตัวเดียวนักหน่วยเขาโดยตรงเลย
อืมหลักหน่วยเจ้ นะออกมารวด
เพราะเรื่องมัน สองตัวเดียวนะว่าซั่นงวดก่อน
อืม
งวดนี้ว่าสามตัวเดียวนะนักหน่วยว่าซั่น
แต่ว่าวันนี้เลขวิ่งกระจัดกระจายเนาะ สำนักดังๆก็ให้แปดสำนักหนึ่งก็ให้หกเนาะ
แม่นอยู่ให้บ่คือกันนะ
สำนักหนึ่งก็ให้หนึ่งบ่ตรงกันได้พองวดนี้ทุกทุกงวดน่ะตรงกันเนาะ
แม่น
งวดนี้คือกระจัดกระจายบุ
คือเป็นจั่งซั้น
มันหลายสายบ่
มันหลายเนี่ย ในเมืองไทยเป็น หมื่นๆล้านๆคนพุ่นเนาะ
สายเจอุหลังกองก็สี่
สี่นั่นเห็นบ่แฮงบ่ตรงหมู่เลยหั่น
สายเส้นน้อยก็หนึ่งกับหก
นั่นหนึ่ง
อืม
เอาบัด
กับหนึ่งสี่บ่ก็สิเป็นเอาลงไป
อืม
เอานำบ่ค่อยตรงกันนี่งวดนี้
อืม มันหลายสายจน เอฟ ซี งงเนาะใจบุญมันเลขลับอะไรเยอะจังเลย
อันนี้มันเนี่ยครับหรอก
ก็มาหลายทางเนาะ
เรียกเขาโทรมาบอกเรียกรัก
เขาเจ้าก็อยากแบ่งปันเนาะแม่นบ่ล่ะที่เพิ่นโทรมา
เรียกรักหน่วยเขาเจ้า
บ้านเลขที่คุณยายนี่คืองามแท้เนาะบัดนี้
งามบ่หกสาม
หกสิบสามติ
ช่วงอยากฟันตัวนี้ดิ
แม่นอีหลีหก
ก็ยังว่า
กับเจ็ดสอง
สามเรียกงามอีหลี
อืม
อืม
นี่หกสามงามอีหลีเด็ก
ก็จังว่าหกสามคือมักแท้เนาะบัดนี้
มักซื้อรถซื้อ
บัดนี้อันบ้านเลขที่หกสิบสามทับสิบเก้า เคยเป็นได้ทับสิบเก้า
แม่นตัวตอนนั้นเนาะ
อืม
ออกคักๆนี่ล่ะ
เขาเอามา
อืม
ออกหนึ่งเก้าด้วยแล้วเนาะวันนั้น
เออ ออกหนึ่งเก้าตรงๆแล้วเรื่องกับมาฝันว่าเขาเจ้าขึ้นไปอยู่บ้านเลขที่อั่น
หางมันเถอะเอาซะนี่นะ
สองหนึ่งหนึ่งบ่เรื่องหยัง
สองสองหมด
เออนั่นล่ะมันก็ออกสองสอง
ออกซ้ำที่
อืม
ออกเจ็ดสองสองบ่
เขาเจ้าขึ้นไปอยู่ข้างเทิงมาเด้อมันก็ออกบน
อืม
เอาแคปหน้าจอเอาเจ้าหน่อยสรุปนะจ๊ะ
มาซึ่งหลายแต่
บ่หลายหรอก
สรุปตัวเขียน
เด็กมันเหมือนตัวเดียวกันหมดน่ะ
คือบ่ได้ที่บ่ได้มาโดนน่ะอืม
บ่
เอาก็อ่านน้ำตัวหนังสือนี่ตัว
เรื่องบอกความฝันแล้วติ
เออ บัดผู้เฒ่าห่างคนซองซองนี่บ่เห็นหุ่งตัว
บ่เห็นว่าสั่นหนูก็
แม่นจ้ะ
เออก็แม่นตัวถ้าถ้าเฮาอ่านไปนี่เพิ่นสิเข้าใจปั๊บโลดเขียน
ขยายจนเต็มจอ
เออเขียนปั๊บปั๊บขยายเท่าให้แห้งแตก
อืม อันนั้น
ทะเบียนอานี่เนาะค่ะที่พ่อเรื่องกับว่าความฝันให้ให้ฟังเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวใจบุญขอ ตัดตอนเนาะค่ะย้อนรัดตัดตอนมาว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหวยออกยานมันบ่ทันเนาะพ่อเนาะ ค่ะทะเบียนรถของพ่อเรืองก็คือหนึ่งก่อนอห้าศูนย์หกเก้าที่พ่อเรืองฝันว่าได้ขี่รถพ่วงค่ะแล้วก็เมื่อคืนก็ได้ขี่อีกค่ะท่านผู้ชมเหมือนจะมาย้ำแต่อย่าลืมเลขหนึ่งเอามาใส่เลขหาเลขหยังนำในเด้อนี่เนาะ ส่วนจับคู่ให้พ่อเรืองติดศูนย์พ่อเรืองว่าจะมีห้าศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ เน้นไปที่ห้าศูนย์กับหกศูนย์แล้วก็หกเก้าส่วนสามตัวพ่อเรืองให้เอาแปดมาใส่หลักร้อยก็คือแปดหกเก้าเม็ดเดียวค่ะกันนำก็คือหนึ่งศูนย์เนาะ
แม่น
อืมส่วนผู้ใดมักวิ่งตัวเดียวสายวิ่งสายเมื่อยกะวิ่งศูนย์เม็ดเดียวค่ะ
อืมนี่ซุมเพิ่มเว้าเพิ่นนะ
เลขเพิ่มมามือนี่ก็คือพ่อเรืองฝันว่าได้ตลับเมตรเมื่อคืนนี่เนาะสามสามอันบอกสามกล่อง
สามอันสามกล่อง
จ้ะแต่ว่าอันผู้ชายสามยิ่งหนึ่งนี่ที่น้องบ่เข้าใจ
แค่สามหนึ่งหนึ่งสี่
อืม
จ้ะ
ผู้ชายสามคนไปนำหานำกันยิ่งหนึ่ง
อืม ยิ่งหนึ่งกับหนึ่ง
อืมยิ่งหนึ่ง
นี่ละฟังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็พอเรื่องเพิ่มมากมือนี่คือเป็นศูนย์สามเม็ดเดียวค่ะ
ศูนย์สาม
ส่วนบ้านเลขที่คุณยายก็บ้านเลขที่หกสิบสามทับสิบเก้าพอเรื่องมาบ่ต้องเอาสิบเก้ามาทับว่าซั่นหนูก็เลยเขียนแต่บ้านเลขที่หกสิบสามแต่มันเคยเป็นเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
เราเพิ่นฟังเอา
จ้าฟังเอาเนาะมันเหมือนเลขหลายตัว
เพิ่นมักตัวไหนก็ซื้อ
อืม
คัดเอาแต่เอาศูนย์นี่ไปหาจับเอาเรียกนวล
จ้า
แต่ว่างวดนี้เสี้ยนหน่อยมีความรู้สึกว่าเลขพ่อเลี้ยงสิแตกเด้งวด
เนาะหนูหนูเล่งไว้แล้วที่พอหาศูนย์กับเจ็ดศูนย์เอา
หกศูนย์เสี้ยนหน่อยมาก อยู่ในนี่ละอืม
<laughs> แตกค่ะมื้อนี้ต้องแตกอีหลีเนาะมีความมั่นใจเนาะ
แมน
คือจังหวดหนึ่งเจ็ดคือกันมีความมั่นใจ
มีความรู้สึกว่าสิแตกงวดนี้
จ้ะ
แต่หลักศูนย์นี่กลับเลยเด้อบ้านเมืองเลย
อืม
กลับให้กลับด้วยเนาะ
แมน
เออ
อืมเอาชัดเจน
ออกมามันที่ว่าโอ้ยบ่ได้กลับมันก็
วันนี้คลิปนี้ก็พ่อเรืองมีหยังฝาก
อืม
เอฟ ซี ว่าจ้าพ่อ
อ้าวมื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อหมานแล้วให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็จงโชคๆหมานๆนำๆรวยๆถือเลขถือหวย
ค่ะ
เงินไหลทองคล่องไหลมา
เงินไหลนองทองไหลมา
อืม อย่าให้อึดให้อยากให้เลี้ยกินเลี้ยใช้เสียใจ
สาธุ
อันได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองตัว
ค่ะ
อืม
เอาบัด
อย่าทุกข์อย่าจน
รวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียว
ไม่เจ็บไม่จน
<laughs>
เออ
ค่ะวันนี้ก็จะรบกวนพ่อเรืองซ้ำนี้เนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณพ่อเรืองหลายๆจ้า
ครับ
ค่ะ